มารับเคที่กับหลานที่โรงเรียนนะคะ กำลังจะไปบ้านแม่ย่า ไปเล่นน้ำต้องไปรับไปส่งนะคะ เพราะว่าให้เดินคนเดียวไม่ได้นะ ทางเปลี่ยว อันตรายนะคะ มันมีพวกโรคจิตนะ คอยอยู่ตามมุม แล้วก็ทำอะไรไม่ดีกับเด็กๆนะคะ เคยมีข่าวบ่อยนะที่อังกฤษอะ ตอนนี้มาถึงบ้านแม่ย่าแล้วนะคะ ที่เป็นรั้วทั้งหมดนี้คือเขตบ้านแม่ย่า วันนี้ร้อนมากที่อังกฤษ 27 องศา
Gotta get through if you don't mind. That's our job. Go in front then!
อากาศดีมากนะคะ แม่ย่าก็จัดสวนดอกไม้เริ่มออกแล้ว
He doesn't mind the water, does he?
No, he like it.
He likes it.
<laughs> Last time he quite scared, but this time he loved it. <laughs> Anthony swim.
Swim, Anthony. It's George. He keeps putting him off. George, don't keep putting him off. Do you?
George, just lightly swim, mate. Mate, lightly swim.
Mommy.
พาไปดูดอกไม้
Baby.
ค่ะ
Catch.
Or just leave it in there. ดอกไม้เริ่มออกแล้ว นี่นะ Anthony, you have fun? Boy?
Just don't make any more bubbles.
Puppet squid, puppet squid.
Stay at Jason's while we do it. And
แอนโทนีรดน้ำต้นไม้เหรอครับ หืม ครับ อันนี้เป็น summer house นะคะ เอาไว้ให้เด็กๆเล่น อันนี้จะเป็นแทมโพลีนให้เด็กๆกระโดดเล่นนะคะ แม่อย่าสาดมามีไอ้ย สาดมามีทำไมลูก แอนโทนีอยากกินแล้ว แอนโทนี he want it. You want some? You want some ice cream? <laughs>
Rebecca?
What you doing? โอ้แอนโทนีเล่นน้ำจนเขียวเลย มาถึงบ้านแล้วนะคะแม่ย่ามาส่ง สลบสลาย